ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของเอ่อ เมื่อกี้เราคุยเรื่องภูมิสนเทศอะไรเนาะมันก็เลยเป็นเรื่องแบบ จริงผมมองแล้วมันเป็นเรื่องการจัดการมากกว่า คือการการเรียบเรียงข้อมูลอีกประเภทหนึ่งเนาะ เอ่อนอกจากแบบ อ่าการเรียงข้อมูล เอ่อส่วนใหญ่เราก็ใช้ดูข่าวดูอะไรเงี้ยแล้วก็ประมวลผลแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง นะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เอ่ออีกคือคือในมุมมองผมตอนนี้ผมมองเรื่อง เอ่อ เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะจริงๆมันเรื่องไกลตัวแต่แต่ก่อนผมอาจจะไม่กล้าพูดนะกลัวว่าเขา เพี้ยนเนาะเรื่องสงครามนะครับสงครามผมมีความรู้สึกว่า เอ่อในเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่มันยังไม่เกิดเอ่อเรื่องของ ยูเครนกับเรื่องของเอ่ออะไรนะยูเครนกับของปาเลสไตน์ทุกวันนี้นะครับ แล้วมันก็ไม่รู้มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเราอยู่ก็คือมันมีแนวโน้มที่จะจะนำไปสู่ภาวะสงครามเมื่อเกิดสงครามเนี่ยมันจะทำให้ อุปสงค์มันขาดนะครับมันขาดมันขาดก็คือเรื่องอาหารนี่แหละนะครับพอ เรื่องอาหารแล้วคำถามสุดท้ายก็คือเงินเดือนที่เราได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี มูลค่าเท่าเดิมนะครับมันอาจจะแพงมันอาจจะนี่ขึ้นนะ ผมก็เลยพยายาม เอ่อสร้างความมั่นคงในตัวของเองนะก็คือสร้างคนในครอบครัวเนี่ย คือให้มีแหล่งอาหารนะครับ ภาพที่ถ้าที่เห็นที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือเกี่ยวกับผมใช้ สวนในแคมป์หลังบ้านนะครับในการปลูก ต้นไม้หลายหลายชนิดมากนะแต่ตัวนี้คือไอ้ต้นที่เห็นเนี่ยคือตายหมดแล้วแหละเพราะว่าวันนั้นกลับบ้าน เอ่อมัน อ่าทีนี้ลูกน้องเขาไม่รู้เขาดึงเขาดึงไอ้ตัวระบบน้ำหยดที่ผมเสียบไปอ่ะพอระบบน้ำหยดตัวนี้มันไม่ทำงาน ต้นไม้มันตายเลยนะครับประมาณไม่ไม่เกินสองวันนะแต่ตอนแต่ตอนที่มีระบบน้ำหยดมันได้นะครับคือผมพยายามเสิร์ชกันระบบระบบน้ำหยดนะ อ่าทีนี้ เอ่อ เนื่องจากว่าที่ที่ผมอยู่เนี่ยผักมันค่อนข้างมีสารเคมีมากนะครับมันมียาฆ่าแมลงทำให้ คือผมเป็นคนเซนซิทีฟพอกินปุ๊บแล้วผมปวดหัวแล้วผมอาเจียนเลย นะครับก็เลยก็เลยปลูกเองนะครับก็เลยทดลองปลูกนะครับใช้ระบบน้ำหยด นะครับต่อไประบบตัวนี้ผมจะไปทำใช้ไปที่ฟาร์มผมเนาะ นะครับ ก็คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ปลูกลงดินนะเพราะว่าดินที่เนี่ยมันไม่มีมันเป็นดินเปรี้ยวเนาะดินที่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับผมก็เลยใช้ ดินที่ทำขึ้นเองเนาะ ดินที่เราซื้อมาแหละดินที่เขาทำมาถุงละ ห้าบาทสิบบาทเนี่ยเรามาใส่ดูแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวนิดเดียวเองนะไม่ได้ใส่เยอะนะครับแล้วก็คือ ในในถุงเนี่ยมันก็จะมี ดินที่ค่อนข้างมีจุลินทรีย์ค่อนข้างเยอะนะครับมันทำให้ต้นไม้มันปลูกและสวยนะครับแล้วพอ ถามว่ามีแมลงไหมมันก็มีนะครับมี มีแมลง ถามว่ามันกินเยอะไหมมันมันปลูกน้อยอ่ะมันคง <laughs> แต่ถ้าระบาดจริงๆอ่ะผมก็คงกางมุ้งได้นะเพราะเราไม่ได้ปลูกเราปลูกแค่เรากินคนคนเดียวเนี่ยมันเพียงพอนะครับ ผมก็ทำคือผมคนอีสานนะผมก็จะชอบกินส้มกินแหนมนะครับผมก็ทำเอง นะครับ อ่าข้อดีก็คือ ข้อดีก็คือลดต้นทุนเรื่องของค่าอาหารลงเนาะ จากที่เราไปกินมื้อละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยมันก็ เอ่อและค่าน้ำมันลดอีกที่เราไปกินแต่ละร้านเนาะมันก็ เอ่อมื้อหนึ่งก็เยอะนะประมาณ ถ้าเราขี่ไปวนเนี่ยประมาณสี่ห้าร้อยได้ นะครับวันหนึ่งก็ประมาณ หมื่นห้าพัน เนาะ นะครับผมจะให้คิดคิดตามผมนะ หมื่นห้าพัน สมมติว่าเราเรากินอาหารเดือนละ หมื่นห้าพัน เนี่ย นะครับ ตัว สักสิบสองปีเนาะไอ้สิบสองเดือน มันจะตกปีละ หนึ่งแสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ทำอะไรบ้างเราซื้อสามารถซื้อ iPhone iPad ได้เลยนะ อ่าซื้อ iPhone ได้ทั้งเครื่องเลยนะ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เท่ๆหรือซื้อนาฬิกาแพงๆได้นะครับเพราะเราอาจจะมองว่าเงินเงินถ้าเทียบต่อเดือนมันอาจจะดูแบบเออก็ก็ก็เยอะนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่พอมันเป็นเป็นปีหนึ่ง เป็นสิบสองเดือนเป็นปีหนึ่งเป็นห้าปีเนี่ยมันดูเยอะนะหกแสนอย่างเงี้ย ได้รถคันหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราได้ผักแล้วก็เราสามารถเอาผักเนี่ยไปแจกจ่ายเพื่อนๆได้เนาะเป็นการลงทุนโดยการสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะ อ่าอย่างน้อยๆก็ เราลดต้นทุนชีวิตเราลงได้นะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะเหลือสักเดือนละ หกพัน อย่างเงี้ยนะครับ หกพัน นะครับ เพราะฉะนั้นอีก เก้าหมื่น ที่เหลือเราก็เหลือนะปีนึงเราเหลือแสนหนึ่งเงี้ย ถามว่ามันมันมันเราดูต่อเดือนเนี่ยมันอาจจะดู อาจจะดูเยอะนะแล้วก็คำถามก็คือว่าแล้วลงทุนเท่าไหร่ลงทุนถ้าอย่างผมก็คือมันมันสุ่มเนาะมันอาจจะเป็นหมื่นนะ ลงทุนเป็นหมื่นเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าถ้าเรารู้รู้ระบบรู้ไซเคิลมาแล้ว และอุปกรณ์ที่ได้จากปีที่แล้วเนี่ยเรามาใช้ปีตัวนี้ได้ มันจะลดลงเหลือปีละเอ่อมันลดลงเหลือประมาณ สี่ห้าพัน เนาะ จริงๆตอนทำเนี่ยกะว่าจะเลี้ยงกุ้งด้วยนะ <laughs> ทดลองเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้เป็นอันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมทดลองนะครับ อ่าทดลองกลับมาดูการทำช่อง YouTube ตัวนี้นะครับช่อง YouTube นะครับตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเกษตรและก็อาหารนะครับ ซึ่งอาหารตัวนี้ นะครับ มันจะไปพูดถึงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแปลงเกษตรเกษตรพื้นที่ถ้าเราจัด สวนดีๆนะเราสามารถมีรีสอร์ทเป็นของตัวเองได้เลยนะ เออมันเป็นความฝันของคนรวยถูกไหม แต่เราไม่ต้องรวยนะครับเราแค่ใช้องค์ความรู้ นะครับแล้วก็สร้างมันขึ้นมานะครับ อ่าใช้องค์ความรู้แล้วสร้างมันขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวจริงๆมันมีแบบอยู่เดี๋ยวท้ายๆผมอาจจะเอาหาแบบมาให้ดู ว่ามันทำมันทำมันทำยังไงจริงๆผมผมเตรียมแผนไว้ไว้หลายๆรูปแบบเนาะ ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมนะตรงช่วงห่วงเวลานั้นๆ นะครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกระบวนการก่อนทำไมต้อง <laughs> ได้กระบวนการชีววิทยาก่อนนะ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เรา สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำยังไงถึงจะ นำไปสู่การเป็น supply ได้นะครับปกติเราเราปลูกพืชปลูกสัตว์เนี่ย สมัยก่อนไม่มีระบบธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นการปลูกเพื่อประทังชีวิตเราคือเราไม่ต้องออกไปล่านะครับ เราไม่ต้องออกไประยะไกลนะครับเ เราอยู่ในชุมชนเรานะครับเมื่อเมื่อมนุษย์พัฒนานะเป็นสังคมเกษตรเนี่ย เราก็แต่ก่อนเราต้องไปล่าหมูล่าควายป่าเนาะล่าวัวป่าอย่างเงี้ย นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแต่ว่าพอเป็นสังคมเกษตรเนี่ยเราก็ เอ่อไม่ต้องไปล่าแล้วเราก็เอา พวกนี้เข้ามาอยู่ในสวนนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจกระบวนการธรรมชาติหรือว่าการที่มันอยู่ในสวนเนี่ยมันอยู่ยังไง สมัยก่อนเนี่ยมันมันมันไม่ได้มีความเข้มข้นมากเนาะ ก็คืออย่างอย่างบางครอบครัวเขาก็เน้นเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงพืชอะไรเงี้ยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันในชุมชน นะครับจนไปพัฒนาไปสู่การ เป็นการผลิตเนาะ อะไรเงี้ยในในป่าให้อะไรบ้างให้วัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยเนาะ พวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรประมาณเนี้ยแต่ปัจจุบันมันก็มีแบบว่าเออมีอยากซื้อแอร์ซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยมัน เพราะฉะนั้นการซื้อบ้านซื้อรถเนี่ย บ้านปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถทำนาได้เหมือนก่อนนะครับ อ่ามันก็แสดงว่ามีใครบางคนที่ต้องการข้าว นะครับ เขาจะเอาอะไรมาแลกเขาก็ต้องเอาความรู้ของเขาไปไปเป็นเงินถูกไหมแล้วก็มาซื้อข้าว อะไรเงี้ยนะครับก็ ก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น แสดงว่าเกษตรเกษตรเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ ทุกคนมันมี demand นะครับเมื่อมี demand มันก็ต้องมี การขายนะครับแล้วก็ ปัจจุบันก็คือ มันก็เป็นเรื่องของธุรกิจต่อไปนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวอธิบายกระบวนการทางธรรมชาติก่อนครับเราต้องเข้าใจเข้าใจว่าในชั้นอากาศโลกมันมีออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนอะไรเงี้ยนะครับผมเน้นอยู่สองอย่างคือออกซิเจนกับผมพยายามอธิบาย ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไนโตรเจนนะครับอาร์กอนนี่เราไม่ต้องพูดถึงกันนะแต่จริงๆมันก็มีมันก็มีนะในในพืชที่ขาดอาร์กอนอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเป็นพืชที่มันเป็นมันอยู่ในอากาศอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตัวออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์มันเกี่ยวกับระบบไตนะครับส่วนไนโตรเจนกับ อากาศอื่นๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เรื่องของจุลินทรีย์นะครับคำว่าจุลินทรีย์ไม่ได้หมายถึงแบคทีเรียหรือว่าอะไรเล็กๆอย่างเดียวนะ มันอาจจะหมายถึงพวกเชื้อราพวกไรโซเบียม ต่างๆเนี่ย ที่อยู่ในดินด้วยนะครับ แต่พูดถึงกระบวนการธรรมชาตินะครับ อพอเสร็จปุ๊บพอต้นไม้เนี่ย เขา ก็จะมีสารอาหารในดินตัวหนึ่งสามสอง ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับไนโตรเจนมันได้มาจากอากาศนี่แหละครับเพราะนั้น พืชทำไมต้องพรวนดินนะครับพืชทำไมต้องพรวนดิน พรวนดินเพราะว่าจะได้เอาอากาศเนี่ยเข้าไปให้พืชได้ นะครับแต่พืชมันหายใจไม่ได้มันต้องใช้จุลินทรีย์ ในการทำนะครับจุลินทรีย์ก็ต้องการอะไรก็ต้องการ ซากซากเน่านะฮะซากเน่าของพืช ของสัตว์นะครับ คือถ้าสัตว์ไม่ตายก็คือกินขี้มันนะฮะ ซากเน่าของมัน นะครับเพราะฉะนั้น ทำไมต้องใส่ปุ๋ยคอกก็เพราะว่ามันจะได้ให้จุลินทรีย์เนี่ยเข้าไปผ่านกระบวนการ พวกไส้เดือนพวกแมลงอะไรเงี้ยนะครับมันมันจะเปลี่ยนพวกนี้ แล้วก็ใช้อากาศเหมือนกันนะครับใช้อากาศของที่มันหายใจแหละ นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ล่างก็จะแบบเป็นเป็นอะไรนะเป็นคาร์บอนประเภทหนึ่ง ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพืชมันได้คาร์บอนอยู่สองตัวแต่ว่า อย่างไรก็ตามนะครับตัวใบมันก็ได้ก็ยังต้องการเอ่อ ก็ยังก็ยังต้องหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์นะเพื่อว่าอะไรเพื่อว่า จะได้เปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนต่อนะครับในในกระบวนการของมัน นะครับ ทีนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับธุรกิจนะครับ คนเนี่ยมันกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับเพราะฉะนั้น พอเราผลิตเหลือเนี่ย หรือผลิตผลิตได้มากกว่าเนี่ย นะครับ ใน คนคนนี้ เมื่อทุกคนผลิตเนี่ยราคามันเลยลงเนาะ ราคามันเลยลงแต่อีกคนหนึ่งเขามีความสามารถมากเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปเป็น เป็นครูใหญ่เป็นวิศวกรเป็นหมอในชุมชน นะครับวันหนึ่งมีแปดชั่วโมงคนคนคนเรามันเลือกทำได้อย่างเดียวนะครับมันไม่สามารถที่จะ ทำพร้อมๆอย่างทำเกษตรอย่างผมทำเกษตรทำวิศวกรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าทำได้ก็คือต้องมีคนอื่นทำให้นะครับก็คือส่วนใหญ่ก็ใช้ ฐานของครอบครัวนะครับ อ พอเราได้เนื้อได้อะไรปุ๊บเนี่ยคนมันก็ต้องกินถูกไหมครับพอคนมันกินเนี่ย อย่างถ้าเป็นงานพวกโรงงานออฟฟิศอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลาไปเชือดวัว <laughs> เวลาไปทำผักเพราะนั้นมันก็จะเข้าไปที่ร้านอาหารถูกไหม นะครับ ร้านอาหารเพื่อจะกินร้านขายกะเพราก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนะครับมันก็เกิดธุรกิจเรื่องขายอาหารได้นะครับใน step แรกนะครับ ใน step ที่สองครับคำว่าอาหารเนี่ยคนมันไม่ได้กินแค่ข้าวนะมันกินขนมนะครับกิน เนื้อแห้งกิน หมูปิ้งอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะ พวก ในอาหารมันก็จะมีแบบถนอมอาหารเพราะฉะนั้นในในสินค้าเกษตรตัวหนึ่งอ่ะ มันสามารถที่จะมี อาหารได้หลายชั้นเนาะแต่ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำเกษตรอย่างเกษตรพอเพียงเนี่ยอย่าง ในหลวงรัชกาลที่เก้าอะท่านวางระบบไปเนี่ยจริงๆมีคนหลายคนบ่นนะว่าเกษตรพอเพียงของในหลวงมันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้สาเหตุที่ทำไม่ได้เพราะว่า ตอนที่ในหลวงท่านอยู่เนี่ย ท่านเป็นคนที่คอย มีทีมงานเนาะในการที่ช่วยเหลือเกษตรกรเนาะ แต่ท่านก็สร้างโรงเรียนพอท่านสร้างเรียนปุ๊บ ก็หวังว่าให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้เกษตรกรเนาะมันกลายแต่ว่า ด้วยความที่ว่าไม่รู้เป็นไรแบบอาจจะคนไทยเราไม่ค่อยชอบฟิสิกส์ชีวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยไม่ได้ไปศึกษากระบวนการนี้นะครับหรือว่า ถ้าเป็นเกษตรอย่างเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภออย่างเงี้ย ที่ผมเจอนะ คือเขาก็ไม่ได้มองไปเรื่องของธุรกิจนะมันเหมือนหันหลังแล้วก็ชนแล้วก็เออฉันเสร็จกระบวนการนี้แล้วฉันไม่ได้ต่อยอดไปกระบวนการอื่น นะครับอย่างเกษตรกรเนี่ย ก็จะผลิตอย่างเดียวเลยอย่างทำมันก็ทำมันอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปลงว่าไอ้แป้งมันเนี่ยมันแปรรูปได้หลายตัวนะ นะครับหรือวัวเงี้ย จบที่การขายวัวเป็นตัวๆเลยเงี้ยคือทำไมไม่เอามาเป็น ทำตู้โรงเย็นอะไรเงี้ยแพคเกจจิ้งนะก็คือสุดท้ายก็จะมีคนฉลาดฉลาดคนหนึ่งเข้ามาแล้วมาจัดการ ไอ้พวกวัตถุดิบตัวนี้มานะครับสุดท้าย มันก็อยู่ที่เขาว่าเขาจะแบ่ง overhead ให้เราเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า เราผลิตเองได้นะครับสิ่ง ต่อมาคือปัญหาเราคืออะไรปัญหาของเราก็คือ แหล่งขายแหละทำไงเราจะขายได้เนาะ มันก็เหมือนดูไกลเนาะไกลตัวมากนะครับยิ่งยิ่ง ยิ่งเราทำ แต่ว่าถ้าถ้าเราทำให้มัน cover ได้นะ คือมันผมไม่ได้หมายถึงว่าธุรกิจมันต้องใหญ่ในระดับ ซี พี เนาะ อ่ามันอาจจะเป็นระดับแค่ชุมชนหรือครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับโจทย์ของผมคือพยายาม พยายามศึกษาว่าถ้าเป็นระดับครอบครัวเนี่ยจะทำยังไงให้มัน ให้มันเกิด ให้มันเกิดได้เนาะอะไรเงี้ยแต่เบื้องต้น อย่างน้อยๆถ้ามันทำไม่ประสบไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็เป็นที่อยู่อาศัยได้เป็นแหล่งอาหารให้เราได้นะครับแล้วก็ เราก็ยังอยู่ในระบบที่โดนเอารัดเปรียบนี้ได้เนาะ อ่าก็คือ อาหารเราหน้าที่ของ คนอื่นทำไงก็คืออาจจะต้องไปรับจ้างเขาเนาะอย่างผมก็คือรับจ้างมาเป็นราชการมา รับจ้างเพื่อเอาเงินมาเอ่อ มาใช้จ่ายเนาะแต่มันก็เงินมันก็จะเหลือเนาะเพราะว่าครอบครัวเราผลิตอาหารเองได้นะเพราะนั้น ต้นทุนมันจะอยู่ที่ที่ตัวผมแล้วว่าผมจะลดต้นทุนยังไงกับการทำงาน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าวันหนึ่งถ้าเกษตรเกษตรที่ผมวางระบบไว้เนี่ยมันมันไปถึงจุดที่มันที่มันเป็นนะเนาะที่มันที่ผมอยากให้เป็นมากกว่า ที่อยากให้เป็นได้มันก็จะมีอินคัมก้อนหนึ่งเข้ามานะครับ ก็คือถ้ามันมาก มากพอที่มันเกินค่าใช้จ่าย นะครับค่าใช้จ่ายของครอบครัวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวเหลือแล้วเราเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนในส่วนอื่นๆต่อได้นะครับ อย่างน้อยๆมันก็ลด เอ่อเงินเงินในก้อนของเงินเดือนเนี่ย นะครับแทนที่มันจะต้องได้เงินมาปุ๊บเอามาจ่ายในครอบครัว เดือนละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยมันมันอาจจะลดลงนะครับ มันอาจจะลดลง อย่างน้อยๆ เอ่อคือคือคือคนกินเนี่ยอย่างครอบครัว ของครอบครัวทางแฟนผมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสักสี่ห้าคนอย่างเงี้ย นะครับสี่ห้าคนเพราะฉะนั้น เอ่อค่าใช้จ่ายในครอบครัวเดือนหนึ่งอ่ะมันก็เยอะเนาะ อะไรเงี้ยนะครับแต่แต่ผมเข้าใจนะว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันยังทำ คือผมค่อยๆขยับค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะครับ มันก็เลยอาจจะดูแบบยังไม่เห็นรูปธรรมอะไรมากนะครับแต่ว่าคอนเซปต์มันจะประมาณนี้ นะครับในแค่ส่วนของเรื่องเกษตรนะ เรื่องของเกษตรนะครับ อ่าต่อมา พูดถึงเรื่องของ เอ่อ เกษตร สถาปัตย์ ในในในส่วนเรื่องของที่อยู่อาศัยเนาะที่เป็นไฮไลท์ของผม คือที่อยู่อาศัยเนี่ย เอ่อเวลามุมมองของผมเนี่ย ผมมองมันเป็น ธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจธุรกิจที่ไม่ได้ตังค์โดยตรงนะครับ ไม่ได้ตังค์โดยตรงเพราะผมมองว่าผมคือลูกค้าของตัวเองนะครับ ลูกค้าของตัวเองก็คือว่าเอ่อเราอยากทำบ้านนะครับ สักหลังหนึ่งนะครับแต่สังเกตว่าบ้านผมเนี่ยไม่ได้แบบเอ๊ะทำไมไม่ทำสี่ห้องนอนทำไมไม่ทำแบบใหญ่ๆไปเลย นะครับทำไมต้องซอยคือผมพยายามซอยให้เป็นแบบห้อง ลักษณะบ้านที่เป็นสตูดิโอนะครับโดยผมได้รูปแบบมาจากส่วนใหญ่ได้มาจากคอนโดนะแต่แปลงจะจะแบบคอนโดแล้วก็ เราไปดูดีไซน์เรื่อง interior ของพวกโรงแรมอย่างเงี้ยเนาะ อย่างล่าสุดที่ผมไปดูก็คือตัวของโรงแรมมิราเคิลจริงจริงๆไม่ได้เจตนาดูนะ อารมณ์แบบไปอบรมเรื่องโดรนนี่แหละที่ผม อธิบายไปใน อี พี อื่นนะครับ อี พี อื่นเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรา ไหนๆก็เสียค่านอนละ สองพัน อย่างเงี้ย เราก็ เออดูรูปแบบเขาซิว่าเขาทำยังไง โรงแรมกรุงเทพ เขาทำยังไงเนาะยังไม่เคยไปนอนโรงแรมแบบอันนี้เนาะ ผมก็เลยใช้ตัว เรดาร์สแกนเรื่องของ Dimension ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเอ่อเรียบเรียงของตัว เอ่อตัว Peter Neufeld นะครับ Peter Neufeld นะครับตัวหนึ่ง แล้วเกี่ยวกับการจัด Dimension นะครับ เมื่อสมมติว่าถ้าผมทำหลังแรกอะ หลังเล็กก็จริงแต่จะมีผลกับหลังต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะต้องซื้อตัวเครื่องเครื่องมือเนาะเครื่องมือ เอ่อที่ผมเคยเคยเล่าไปแล้วนะครับเครื่องมือตัวนั้นแหละ นะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะบ้านยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเพราะ เพราะปีนี้มีเรื่องจากการก็คือต้องต้องมีเงินเก็บสะสมครับอย่างน้อย ต้องหลักแสนขึ้นนะครับสะสมนี่ไม่ใช่ว่าสะสมไปทำบ้านนะ ไอ้ทำบ้านเนี่ยผมกล่าวว่าใช้เดือนนึง คือแบบ บ้านหลังเล็กเนี่ยใช้เวลาปีหนึ่ง <laughs> ไม่รีบ ไม่รีบนะครับสาเหตุที่ไม่รีบเพราะว่าเอ่อ จะได้มีเวลาให้รายละเอียดของมันเนาะหนึ่งนะครับคือ รายละเอียดก็คือว่าอย่างเราอย่างผมตอนนี้ทำงานที่สุพรรณเนี่ยแต่ที่ทำที่ทำมันอยู่ที่ เอ่อ เขาเรียกนะที่ทำมันอยู่ที่ ที่มุกดาหารนะครับ เพราะฉะนั้น มัน ข้อดีนะข้อเสียมันก็คือมันทำไม่ต่อเนื่องนะ อย่างวันนี้เทปูนเนี่ยพอพอเรามาอยู่ที่เนี่ยมันไม่มีเวลาทำเยอะขนาดนั้นนะ อย่างมากก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นผมจะมีเวลาก่อนทำอ่ะผมจะมีเวลาคิดอยู่หกวัน นะครับซึ่งเป็นข้อดีนะเหมือนว่าข้อดีก็คือ ถ้าจ้างรับเหมาอ่ะมันคิดก่อนหกวันอ่ะแล้วค่อยไปทำอ่ะมันโคตรจะดีนะผมว่า แต่ส่วนใหญ่เราเราเหมาค่าแรงเราให้ทำทุกวันเนี่ยเนาะมันก็เลยแบบ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความเร็วเนาะเราอยากได้ความเร็ว อ่าเพราะเลยได้คุ้มทุนแต่ว่าถ้าเราคิดเยอะแต่ คิดเยอะแต่ทำน้อยใช้เวลา คิดนะเหมือนศิลปินนะครับ ศิลปิน คนหนึ่งสร้างภาพวาด แค่กระดาษ A เอ สาม เนี่ย ใช้เวลาวาดเป็นปีเป็นเดือนอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปดูภาพของเขาเนี่ยมันจะ มันจะมีรายละเอียดนะครับเหมือนกันนะครับ มันเราก็ใช้ข้อเสียเปรียบเราแหละให้เป็นข้อได้เปรียบนะครับในการในการ ในการทำนะครับ อืม เอาออกแบบมาก่อนนะครับ อ่ายกยกเคสจริงๆผมออกแบบไว้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ก็ดีเหมือนกันนะมาเล่าเรื่องคอนเซ็ปต์นะครับแบบพอดีผมไปได้รูปแบบบ้านตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นแบบบ้านที่เป็น หลังเล็กเนาะจริงๆผมเคยเข้าไปดูแล้วเราดูความรู้สึกของมันนะในการจัดสวนและการ วางเรื่องของจังหวะวัสดุเนาะ เรื่องของจังหวะต้นไม้อะไรเงี้ยซึ่งมันผมว่ามันเหมาะกับบ้านสวนเนาะ แล้วเรา แล้วเราก็ก็ไปซื้อเครื่องมือทำงานไม้ มานะครับ เราก็ เอ่อแปลรูปของตัวสตูมาเนาะ แล้วก็เมื่อเราได้ feeling ก่อนคือผมสัมผัสโดย feeling นะครับจากประสบการณ์ของผมคือบ้านหลังเล็กขนาดนี้ผมผมอยากได้เป็นสตู ห้องสตูดิโอนะครับห้องสตูดิโอก็คือ เอ่อ ทีนี้มันไม่มีอะไรที่เหมาะสมไปกับคอนโดมิเนียมนะเพราะมันมันเล็กเนาะข้อดีของบ้านขนาดเล็กเนี่ยก็คือว่ามัน มันเอ่อ ใช้งบประมาณน้อยนะครับ อย่างที่สองก็คือปกติเราสร้างบ้านเราต้องอย่างอย่างครอบครัวผมเนี่ยมีอยู่ เอ่อครอบครัวภรรยามีครอบครัวย่อยอีกประมาณสัก สามสี่ ครอบครัวเนาะ สามสี่ ครอบครัวปกติก็ต้องสร้างบ้านหลังใหญ่เนาะบ้านหลังใหญ่แต่ว่าผมมองว่าคนปัจจุบันเนี่ยมันต้องการความเป็นส่วนตัวของแต่ละครอบครัวเนาะ บางทีคุยกันหนุ่งหนิงกันอะไรเงี้ยหรือว่าทะเลาะกันนี่ <laughs> คือ คือคนอื่นก็ไม่ต้องมารู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะอะไรเงี้ยหรือ <laughs> มันก็ไม่ดีเรื่องฆาตกรรมนะ เกิดภรรยาจับได้นะว่ามีกิ๊กอย่างเงี้ย <laughs> โดนเมียฆาตกรรมไม่มีใครรู้นะครับตื่นขึ้นมาตัวแข็งละ <laughs> เอ่อ ก็แบ่งซอยนะบ้านหลังเล็กก็มาเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ บ้านปกติเราสร้างปีหนึ่งเนี่ย สี่ห้องนอนเนี่ยต้องใช้เงินประมาณเกือบสองล้านเนาะสองล้านกว่าเพราะฉะนั้น เอ่อพอพอสองล้านเนี่ย เราไม่คือเงินเดือนคนคนหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถที่จะมีบ้านได้ภายในสามเดือนในราคาสาม สองล้านเพราะคุณต้องหาเงินเดือนละหกแสนเนาะถึงมาสร้างบ้านได้อย่างเงี้ย เป็นไปได้ยากเนาะแม้แต่คนรวยๆจริงๆก็ถือว่ายากอยู่ นะครับ แต่ว่าถ้าเรา ค่อยๆสร้างทีละห้องนะครับค่อยๆสร้างทีละห้อง โดยการสร้างแยกนะครับพอโดยการสร้างแยกเนี่ยเพราะฉะนั้นบ้านราคา สี่ห้า ล้านเนี่ย เราอาจจะใช้เวลาสร้างเป็นสิบปีอย่างเงี้ยนะครับข้อดีมันก็คือ เอ่อ เมื่อเราสร้างเองค่าคือพยายามดีไซน์ให้มันมันสามารถใช้คนในครอบครัวในการสร้างได้ นะครับเราจะปรับเพิ่มลดเทคนิคหรือเพิ่มความละเอียดอะไรเงี้ยเราทำได้แต่ถ้าเราไปจ้างผู้รับเหมาเนี่ยแบบมันมายังไงก็ต้องทำงั้นเวลาเราขอเพิ่มขออะไรเงี้ยมันจะคุยกันยากครับ เพราะมันโดนล็อกโดยแบบเพราะนั้น บ้านนะถ้าถ้าเราดูรีสอร์ทอย่างประเภทรีสอร์ทที่คน ที่เป็นดีไซเนอร์ที่เขาไปทำคุณจะเห็นว่ามันมันไม่สามารถที่จะ ใช้ผู้รับเหมาทำได้เลยนะครับ ใช้ผู้รับเหมาทำได้เลยคือผู้รับเหมาทำได้แค่โครงโครงใหญ่ๆเนาะโครงสร้างนะครับส่วนการตกแต่งเขาจะมาทีหลังอะไรเงี้ยถ้าเราต้องการเอกเอกลักษณ์ บางอย่างที่เราไม่ให้เหมือนใครนะครับมันมันต้อง มันต้องทำเองนะครับมันต้องทำเองนะครับเพราะนั้น เอ่อมันจะต้อง เจาะทีละด้านเนาะเจาะภาพรวมก่อนขั้นแรกขั้นที่สองคือเราค่อยๆมาสู่ดีไซน์นะครับ ต่อไปใน อี พี ต่อไปอาจจะไม่ได้คุยเรื่องฟาร์มว่าทำยังไงเนาะจะอาจอาจจะคุยบ้างนะในเรื่อง เจาะเรื่อง เอ่อ ทำไมต้องเลี้ยงวัวทำไมต้องเลี้ยงแพะ ทำไมต้องอย่างนี้มากกว่าเนาะเพื่อเป็นไอเดียให้กับ คนต่อไป อี พี นี้อาจจะยาวเนาะแต่จริงๆผมพยายามทำสั้นแล้วสั้นมันก็คือสั้นจริงๆมันคนมันจับจุดไม่ได้เนาะจับประเด็นไม่ได้มันต้องมีเรื่องราวเล่าหน่อยนิดนึงเพื่อที่ให้คนจับจุดได้ว่าเออ เฮ้ยที่มาที่ไปมันยังไงนะครับของผม อาจจะพูด เอ่อพูดกว้างๆหน่อยเพราะอยากให้เห็นจริงๆว่า มันถ้าถ้าคุยในแนววิทยาศาสตร์เนี่ย มันอาจจะดูปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าใจกระบวนการมันให้เวลาให้เวลานิดนึงนะครับมันมันไม่เหมือน เอ่อคือธรรมชาติมนุษย์นะผมก็เป็นนะบางทีเราก็ชอบดู TikTok TikTok เดี๋ยวนี้มันก็ข้อดีมันก็ entertain นะก่อนแต่ข้อเสียมันคือทำให้เราสมาธิสั้นนะบางทีแบบ ดูคลิปประมาณสามสิบทีแล้วก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้แต่ว่าการ เอ่อการลงมือทำเนี่ยหรือการศึกษาเนี่ยมันใช้เวลาหน่อยนะครับเหมือนเราไปเรียนในห้อง ผมว่า YouTube มันยังน้อยกว่าตอนเราไปเรียนเนาะกว่าเราจะเรียนรู้แต่ละเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องวิทยาศาสตร์เนี้ยเราเรียนรู้เรื่องระบบสุริยะอย่างเงี้ย คาบนี้เรียนเรื่องโลกคาบนี้เรียนเรื่อง <laughs> ทีละจิตทีละจิตเนาะดาวเสาร์ดาวพุธดวงอาทิตย์อะไรเงี้ย อ่าครบปีนึงอาจารย์สอบเงี้ยนะครับเป็นปีนะแค่เรื่องระบบสุริยะนะเพราะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนเยอะนะแต่ถ้าไปเรียนในห้องอ่ะจริงๆมันยาวกว่า นะครับหวังก็ อี พี นี้ก็จบตรงนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นการ เยินเยอะนะครับจริงๆก็เยินเยอะแหละแต่มันมันก็จำเป็นเนาะเพื่อว่าให้มันเข้าใจเรื่องราวก่อน ที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ผมพยายามเชื่อมแต่ละ อี พี เนาะว่า มันมีวัตถุประสงค์นะใน อี พี ว่าเออ ในความเป็นประโยชน์ของมันเนี่ยแต่ถามว่า ส่วนมันจะเป็นประโยชน์ณช่วงเวลาไหนเนี่ยมันบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเรื่องการดูวันวันแมปเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันดูทุกวันนะ ทั้งปีอาจจะดูครั้งหนึ่งหรือสองครั้งหรืออาจจะไม่ดูทั้งชีวิตเลยก็เป็นไปได้มันขึ้นอยู่กับ เอ่อ การที่เราจะใช้ประโยชน์ของข้อมูลในแต่ละช่วงห่วงเวลาเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับมันมันมี แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องค้นตรงไหนมากกว่านะครับ ก็หวังเป็นประโยชน์ใน อี พี นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ คนได้นะไม่ได้สักคนก็ยังดีก็คือเป็นประโยชน์กับผมนี่แหละ หรือว่าถ้ามีคนที่เป็นประโยชน์ได้ก็ก็ขออนุโมทนานะ <laughs> ขอให้ ส่วนตัวไหนที่มันงงจริงๆนะครับ ก็ inbox มาถามได้นะครับในเรื่องของในเฉพาะด้านเนาะในในสิ่งที่มันไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันทุกคนมันต้องเป็นอย่างนี้นะ มันอาจจะมีบางประเด็นน่ะที่เราที่เราสงสัยเราอยากทำอย่างเงี้ยหรือข้อ แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนมันไม่ได้เป็นการสอนนะมันเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับการ YouTube ก็คือจริงๆมันไม่ได้เป็นการสอน เพราะสิ่งที่เราเห็นทุกอย่างเนี่ยมัน ผมก็เอามาจากคนที่เขาคิดนะครับคนที่เขาคิดแต่มันคิดไปหลายคนนะครับ เพราะแต่ละคนมันคิดคิดคิดได้คิดเรื่องเซียนๆจริงๆได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเรื่องนะครับหน้าที่เราก็คือไปหา ไอ้ความเซียนของแต่ละคนเนี่ยมาใช้ในมุมของเรา อ่าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเขาทุกอย่างนะครับเหมือนกันนะครับช่องนี้ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเข้าใจ เข้าใจผมทุกอย่างเนาะเข้าใจเป็นอย่างๆที่เป็นประโยชน์ดีกว่านะครับขอขอบคุณครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ